สวัสดีค่ะ มาพบกันในวันนี้นะคะ แอดมินพามาชมกับ Mitsubishi triton cab รถยนต์ปี สองพันสิบเอ็ด เบนซิน Ngv โรงงานนะคะ เป็นรถมือเดียวนะคะ คันนี้ ราคา เก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ได้ไปแบบหล่อๆเลยนะคะ รถยนต์เกียร์ธรรมดาค่ะ ตัวถังเดิมๆนะคะ ไม่มีรอยชนหนัก บอดี้เดิมค่ะ สีสันตีอาบน้ำนะคะ รถขับขี่ได้ดีค่ะ แอร์เย็น เลขไมล์อยู่ที่ สามแสน กว่ากิโลเมตรนะคะ ภายในสวยไม่มีรอยฉีกขาดค่ะ ไปทำความสะอาดก็ใช้งานกันได้เลยนะคะ กระบะหลังนะคะ ด้านหลังมีตามหลังผุหน่อยนะคะ ตามในรูปเลยนะคะ ราคานี้นะคะ ราคาก่อนเก็บงานค่ะทุกท่าน เก้าหมื่นเก้าพัน บาท สนใจดูรถได้ที่รามอินทรากมเก้านะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนัดดูรถทดลองขับได้ค่ะ ติดต่อผู้ขายโทรนัดล่วงหน้าก่อนออกเดินทางด้วยนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่านเองค่ะ สำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ